เป็นเป็นคู่เกย์ใช่ไหมมา <laughs> ไปkita tayo. One. Eh yo, jangan main mana? Jangan main mana? Eh? Eh? Oh dah. Tak ni. ไฮ สวัสดีทุกคน ผมนะฮะปี พี เอ็น Thailand คือคือคืนนี้ทุกคนผมจะพาทุกคนไปเว้นที่ปัตตานีนะคือไปดูบรรยากาศตอนกลางคืนในของปัตตานีนะฮะคือว่าปัตตานีมีบรรยากาศกลางคืนจะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้นะเป็นที่อะไร
จะไปไหน จะไปไหนครับเพื่อน
ไปปัตตานี
ไปปัตตานีไปเพื่อ
ไปไป
ดึกดึกนี้ไปเพื่อ
ไปเพื่อใช่ไหมไปเพื่ออ่าน้ำมันรถ
เออ เออ โอเค เข้าใจ
<laughs> ไปไปไปเขาเรียกว่าอะไรนะไปพารถไปอะไรวะ
เออเนี่ยด้วยด้วยความที่ว่าพวกเราอ่ะ นานมากไม่ขับรถตอนกลางคืน
ใช่หมุนเดินไปน่ะ
ปกติปกติจะขึ้นรถยนต์ไปไหนมาไหน
อ่าใช่
อันนี้ก็
เรามาเปลี่ยน
รวมตัวกันเออมอไซค์กันสัก
กันเรามาเปลี่ยนบรรยากาศดูใช่ไหม
ใช่
มาเปลี่ยนบรรยากาศดูว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์รู้สึกเป็นยังไงบ้างตอนกลางคืนใช่ไหม
ใช่ รู้สึกสดชื่น
ก่อน อืมมากมาก
<laughs>
เดี๋ยว เดิน
ดูกี่หรอ
เดินไปแล้ว
เอ้ยไม่ขับรถช้าวะพวกมึง
รถมึงเร็วรถกูช้า
The touch of yours, it's what I've been looking for. When you say my name, I just wanna feel you more. I try to read your book, but it's too complicated. And I can't know how you feel. Damn, I hate it. Oh, I'm gonna try to find the light from the sun when I'm underwater.
อ่าโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ถึงที่อ่าเมืองปัตตานีนะฮะอะไรวะ
ทำเหี้ยอะไรวะ
มึงไปไหนมาวะ ทุกคนจำได้ไหมสายโมฮะตอนเนี้ยข้างหลังผม ผมนี่ก็ตอนนี้ผมมารีวิวอ่าแบบเสื้อผ้าที่แพงที่สุดของสายโมนะ ทุกคนก็จะมี เดี๋ยวเดี๋ยวเราสมาชิกก่อนทุกคนสมาชิกหายหมดเลยตอนนี้ ไหนขอกิน นี่เป็นเป็นเวสป้าลูกรักนะฮะคือจอดไว้ที่บ้านเป็นเดือนฮะ
ไม่ได้ยินเลยมันคุยอะไรวะ
นี่เป็นเละ
โอ้ยใส่มาดิ
พาไปเละมาเที่ยวปัตตานี ไปไหนต่อวะ ไปไหนนี่ ไปไหน ไปไหนวะ
อืม
ไปไหน
แล้วแต่เลยไปไหนเดีย ไปหาไปที่ผู้หญิงเยอะๆอ่ะ บางชอบ
คือล่าสุดหิวหิวแล้วฮะ
หิวหิวขนม หิวข้าวแกงครับ
อ๋อ ไม่คือเมื่อวานอ่ะไปไปไปหา ไปไปไปร้านนั่งชิวแล้วว่ามันมีไม่มีข้าวแกง
จริงเหรอข้าวแกงอะไรอ่ะ
ข้าวแกงถนัดแดก
ไอ้วอเป็นคนที่ชอบกินข้าวแกงมากใช่วอ
ข้าวแกง
วอเป็นคนชอบกินข้าวแกง
ยิ่งกะหรี่ปูนี่ชอบ
กะหรี่ปูอร่อยไหม
แกงกะหรี่อร่อย
รสชาติยังไงวะกะหรี่นี่
กรุบกริบอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
<laughs> ใช่อร่อยมาก
นุ่มนวลด้วยไหม
นุ่มนวลมาก
มาได้
หมายถึงว่าแกงกะหรี่ที่อยู่ในจานใช่ไหม
ใช่แกงกะหรี่แกงกะหรี่
เออหมายถึงแกงกะหรี่ที่อยู่ในจานทุกคนอย่าไปคิดลึกนะ
ชอบเป็นคนที่ชอบกินแกงกะหรี่โดยโดยเป็นเป็นพิเศษอ่ะ
ไม่เราต้องอธิบายให้มันถูกเดี๋ยวเขาก็จะผิด
ก็แกงกะหรี่อ่ะเออแกงกะหรี่ปู
ใช่ไหมใครไม่รู้จักก็มาก็ไป search ใน Google หรือว่าเอาภาพที่ผมขึ้นมาก็ได้ ตามนี้ เดี๋ยวนะ หมวกผมคุ้นๆนะทุกคน เฮ้ยหมวกคุ้นๆเนี่ยของใครวะ ใช่
ว่าคุณคุณ
คุณเนี่ย
ว่านี่คุณคุณ
คุณคุณเนี่ย
คุณคุณ คุณคุณจากไหนอ่ะ
นี่ใช่คุณคุณประสิทธิ์โปรดักชั่นแห่งประเทศไทยไหม
โอ้รู้
หรือว่า พี พี เอ็น Thailand โอ้สวยมากหมวกนี้สวยมากสวยมาก อืม คุณคุณ คุณคุณเดี๋ยวเราจะไปอ่ากินอาหารกันไปหาอะไรทานก่อนนะเราจะเดินทางไปกันต่อนะ
หวานสดใสถ้าพูดถึงน้ำสามจังหวัด ที่นี่ที่บ้านกูปัตตานีลังกาสุกะ ไม่ร้ายเหมือนในข่าวเพราะกูอยู่เป็นมิตรภาพยะลาปัตตานีไปอีกนิดนราธิวาส
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมได้ถึงที่อ่าร้านนั่งชิลแล้ว แต่ตอนนี้ระหว่างที่รออาหารนะ ขอกินก่อนนะฮะพอดีว่าหิวแล้วทุกคน กินลูกชิ้นก่อนนะ อื ตอนนี้กำลังเขียนเมนูตอนนี้กำลังเขียนเมนูอาหารแล้วแต่ไม่รู้ว่าข้าวหมูดูข้าวคั่ว
จะได้ไหม
จะได้ไหม นี่คือนี่คือลายมือภาษาอะไรฮะ
ยอยักษ์กูเป็นภาษาญี่ปุ่น
ตอนนี้ข้าวไก่เจียวอ่ะไม่ใช่ตอนนี้คือ ข้าวยำไก่แซ่บผมได้มาถึงแล้วทุกคน อืม ตัวนี้มาจากยะลา เดี๋ยวจะไม่ไกลมากแต่ว่ารู้สึกว่าหิว ขอเดี๋ยวก่อน หน้าตาคนหิว เดี๋ยวผม มาม่า โอ้โหโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราได้รับประทานอาหารที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะไป ที่ไหนกันต่อไปที่ไหนกันต่อ สาวต้อง คุณแม่คุณแม่ลี นี่ โมไปไหนวะ
ตอนนี้เราอยู่ร้าน ไม่บอก
เชี่ย
ตอนนี้เราอยู่โกดัง โกดังสามอะไรสักอย่าง ไม่ได้จ่ายตังค์ไม่ต้องรีวิวก็ได้
เออไม่ได้จ่ายตังค์ให้หรอไม่ต้องรีวิว พี่ไปไหนต่อลี
อ๋อ
ไปไหนต่อวะ
กลับ
กลับบ้าน
ใช่กลับบ้าน
อาหารเป็นไงบ้าง
อะไรนะ ก็ไม่ถูกปากแต่อร่อยแต่ไม่ถูกไม่ถูกปากผมครับก็ก็ตามสูตรของเขาอร่อยก็ได้แต่ผมไม่ถูกจริตผมเองแค่นั้นเอง
ไม่ถูกปาก ไม่ถูก ไม่ถูกปาก อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปที่ไหนกันต่อกลับบ้าน
ร้านทุกร้านต้องใช่กลับบ้าน
สวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ปัตตานีนะครับผม
สำหรับคู่นี้จะเป็นคู่เกย์นะทุกคน เป็นเป็นคู่เกย์ใช่ไหม มา <laughs> ไปที่จะตายเยอะ พอนเนี่ยเอ้ยยยังไม่มันเนาะ ยังไม่มันเนาะ Alih lagi gigi kita.
เออไปไปอยู่มาเด็กมาเด็ก
Ya?
ไปบ้านบ้านด้านเลยไปเป็นวันนั้นเลย
Eh?
ไปbesar lah ni ke.
Oh dah. Sedap ni. เออ ตอนนี้ก็ได้ถึงยะลาแล้วทุกคนอยู่ในเมืองยะลาแล้ว คือในระหว่างทางเมื่อสักครู่นะฮะ ฝนตกนะฮะ
โอ้ยรักรถมากกว่าเพื่อน โอ้ยสัส
อ๋อ คือทริปนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคน คือ แค่ขับรถเล่นนะฮะอ่าแค่ชิวๆตอนกลางคืนนะทุกคนคลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะแต่ไม่มีสาระหน่อยนะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube พี พี Thailand คลิปคลิปหน้าผมจะทำอะไรก็ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ เพื่อคุณที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะทุกคน บ๊ายบายครับ